สวัสดีค่ะทุกคนครูหลิวนะคะครูหลิวสอนขายประกันค่ะ วันนี้นะคะครูหลิวขอมาแชร์สูตรการปิดการขายนะคะ C L O S E กันค่ะ เรามาดูตัว C ตัวแรกกันนะคะ Compare ค่ะคืออะไรคะ คือการเปรียบเทียบกับการฝากเงินในธนาคาร กับการฝากเงินในประกันค่ะ จากนี้เป็นต้นไปสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ พี่มีอยู่ สาม อย่างแน่นอนค่ะ หนึ่งนะคะ คุยให้ลูกค้าเข้าใจนะคะ หนึ่งคือจากไปก่อน หมายความว่าถ้าการฝากเงินในธนาคาร หากจากไปก่อน คนที่เรารักก็จะได้แค่เงินต้นบวกกับดอกเบี้ยนิดหน่อย แต่หากฝากเงินกับบริษัท บริษัทจุดๆๆที่แต่ละคนสังกัดอยู่นะคะ คนที่เรารักและห่วงใยก็จะได้วงเงินที่ตั้งใจที่จะเก็บค่ะสองนะคะ เจ็บป่วย ถ้าหากเจ็บป่วยก็ต้องถอนเงินที่ฝากไว้กับธนาคารมารักษาใช่ไหมคะ แต่หากฝากเงินไว้กับบริษัทจุดๆๆๆไม่ต้องจ่าย เพราะบริษัทจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แทนค่ะสามนะคะ สุดท้ายคืออายุยืน ถ้าหากอายุยืนนะคะ ฝากเงินในธนาคาร เงินที่ฝากก็อาจจะหมดได้ เพราะเราต้องฝากและถอนเพื่อมาใช้ แต่หากฝากเงินไว้กับบริษัท จะได้เงินก้อนที่ตั้งใจไว้ และยังมีเงินใช้ไว้ทุกเดือนค่ะพี่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สูตรปิดการขายของครูหลิวไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอน แต่เพื่อจะเป็นทางเลือกให้กับน้องตัวแทนใหม่ไม่มากก็น้อยนะคะ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้าตัว L ค่ะ บ๊ายบายค่ะ